สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งปันชุดเซ็ตสุดคุ้มนะคะ ราคารวมส่งไซส์แม่พันธุ์นะคะ วันนี้คุณยายมีมาแบ่งปันสามชุดนะคะ ราคารวมส่งนะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ ส่งไปรษณีย์เอสนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์มีแต่ระบบโอนนะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งปันสามชุด สนใจชุดไหนโทร เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ชุดไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ จะมีอยู่ในไซส์กระถางหกอยู่สี่ต้นนะคะ แล้วก็มีกระถางสี่สองต้นนะคะ แต่ละชุดจะมีหกต้นนะคะ หน้าไม้สวยๆนะคะ จะมีไม้ป้ายไม้ด่างลูกไม้นะคะ นี่นะคะ มีสามชุดมาแบ่งปันราคารวมส่งแล้วนะคะ มีหกต้น ไซส์กระถางใหญ่สี่ต้น ไซส์กระถางสี่อยู่สองต้นนะคะ รวมเป็นหกต้นนะคะ นี่ค่ะหน้าไม้แต่ละชุดนะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ น้องมีหัวแล้วไม่ต้อง เอฟต้นเล็กๆไปเลี้ยงหลายเดือนนะคะ กว่าน้องจะโตขนาดนี้นะคะ กว่าจะได้เป็นแม่พันธุ์ต้องใช้เวลาหลายเดือนนะคะ รับต้นโตไปน้องปลอดภัยนะคะ คุณยายแพ็คอย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งสามชุด มีบอลมีชื่อแล้วก็เป็นลูกไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งอยู่ในกระถางสี่นะคะ ชายชนนะคะนี่ ชายชนฟอร์มกอหน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้นที่หนึ่ง แล้วก็ต้นที่สอง ต้นที่สองเก้าทับด่างนะคะ ฟอร์มกอนะคะนี่ อยู่ในไซส์กระถางสี่ แล้วก็มาดูไซส์กระถางหกนะคะ กระถางใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ มณีล้อมเพชรหน้าสวยนะคะนี่ นี่นะคะ ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ต้นที่สี่โชคล่ำซำนะคะ โชคล่ำซำด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ โชคล่ำซำ รับน้องไปเลี้ยงก็ได้ร่ำรวยร่ำซำ แล้วก็ต้นที่ห้าบัวสวรรค์ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ไซส์ขนาดนี้นะคะ บัวสวรรค์ แล้วก็ต้นที่หก ต้นที่หกพญาขอมดำนะคะ โตไปน้องสวยมากนะคะนี่ นี่นะคะ ไซส์โตเราไป up size แปดให้น้องจะโตไว นี่นะคะ ชุดที่หนึ่ง มีหกต้นนะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกอยู่สี่ต้นนะคะ ไซส์กระถางสี่อยู่สองต้น ปกติคุณยายเห็นเขาขายไซส์กระถางหกสามต้น เขาก็แบ่งปันกันสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ของคุณยายมีหกต้นนะคะ คุณยายแบ่งปันให้ห้าร้อยรวมส่งนะคะ คุ้มมาก นี่นะคะ หน้าไม้สวยๆเลยนะคะ เต็มถาดนี่เลยนะคะ ห้าร้อยรวมส่งแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาน้องไปเลี้ยงหลายเดือน เอาโตๆไปเลี้ยง น้องปลอดภัย เดี๋ยวมาดูชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองต้นที่หนึ่งมณีล้อมเพชรหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ แต่น้องอยู่ในกระถางสี่นะคะ เอาไปก็ up size หก แล้วก็ต้นที่สอง ต้นที่สองกำปั่นทองนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ไซส์โตแล้วแต่อยู่ในไซส์กระถางสี่นะคะ คุณยายยังไม่ up size แล้วก็ต้นที่สามพญาขอมดำนะคะ พญาขอมดำอยู่ใช้กระถางห้านะคะ เอาไปก็ up size แปดได้เลย น้องจะโตไวต้นที่สาม ต้นที่สี่จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้หน้า ชมพู ชมพูโอรสนะคะ สวยมากนะคะนี่ น้องเป็นใบบอนทรงพุ่มเตี้ยๆนะคะ หลอดใหม่น้องก็มาแล้ว นี่นะคะ ต้นที่สี่ แล้วก็ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าก็เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างเหลืองนะคะ ชื่อทองมาลินนะคะ นี่นะคะ โตแล้วนะคะ แล้วก็ต้นที่หกนะคะ เป็นลูกไม้ด่างสวยมาก หลอดใหม่น้องมาก็ด่างสวยนะคะนี่ โตแล้วนะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วนี่นะคะ เอาไป up size แปดไซส์สิบเลยค่ะ น้องจะโตไวน้องชอบแดด นี่นะคะ ชุดที่สอง ราคารวมส่งแล้วนะคะ ห้าร้อยบาท นี่นะคะ หน้าไม้ชุดที่สองคุ้มมากนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี้ยงน้องหลายเดือนกว่าน้องจะโต อันนี้เป็นสายแม่พันธุ์แล้ว เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็ผ่าหัวทำจำนวนได้นะคะ เดี๋ยวน้องก็แทงลูก แทงหน่อมา อันนี้ชุดที่สามนะคะ ลูกไม้ทองมาลินนะคะ คู่กับมณีล้อมเพชรนะคะ โตแล้วเอาไปอัพไซส์ให้น้องเลย แล้วก็ ต้นที่สองศิลาแผงนะคะ แล้วก็ต้นที่สาม ต้นที่สามบอนใบกลมนะคะ เทพจุตินะคะ สวยมาก แล้วก็ต้นที่สี่นะคะ เป็นลูกไม้ ลูกไม้มินตาล้อมเพชรนะคะ น้องป้าย น้องด่างแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก น้องชอบแดด แล้วก็ ต้นที่ห้านะคะ ณ เมืองนนท์ ณ เมืองนนท์หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ อยู่ในกระถางหก น้องมีหัวแล้วนะคะ แล้วก็ต้นที่หกนะคะ ชุดที่สาม นี่นะคะ วังสำราญ หน้าน้องด่างสวยมากนะคะเนี่ย โตแล้วนะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะเนี่ย วังสำราญด่างสวยๆทุกใบเลยนะคะนี่ ใบใหม่น้องมาก็ด่างเหลืองนะคะนี่ อันนี้ชุดที่สามนะคะ นี่นะคะ หน้าไม้แต่ละ ชุดนะคะ อันนี้ชุดที่สาม ราคารวมส่งแล้วนะคะ ห้าร้อยบาท แพ็คส่งวันศุกร์นะคะ สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ มีแต่ระบบโอนนะคะ ส่วนคุณยายคุณยายยังไม่มีปลายทางนะคะ ชอบชุดไหน จะช่วยอุดหนุนคุณยายก็แอดไลน์โทรมาหาคุณยายนะคะ นี่นะคะ หน้าไม้ชุดที่สาม ราคารวมส่งแล้วนะคะ ราคารวมส่งแล้วห้าร้อยบาทนะคะ คุณยายเห็นเขาขายไซส์ตั้งแม่กระถางหกแบบนี้ สามต้นก็สี่ร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ชุดหนึ่ง อันนี้ของคุณยายให้หกต้นเลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่สี่กระถาง แล้วก็ไซส์กระถางสี่สองกระถางนะคะ ก็เป็นหกนะคะ อันนี้ ชุดที่ สองนะคะ ต้นนี้ชุดที่หนึ่ง ชอบชุดไหนนะคะ โทรมาแอดไลน์มาหาคุณยายนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์ นี่นะคะ อันนี้หน้าไม้ชุดที่หนึ่ง นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายถ่ายให้ดู อันนี้หน้าไม้ชุดที่หนึ่งนะคะ ราคารวมส่งแล้วห้าร้อยบาทนะคะ มีหกกระถาง อันนี้หน้าไม้ชุดที่สอง นี่นะคะ แต่ละชุดห้าร้อยนี่เต็มถาดเลยนะคะ นี่ชุดที่สาม โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ